แป๊บแป๊บแป๊บทุกคนเฮ้ยใจเย็นดิ คิดว่าผมจะมาก่อนกี่โลครับทายกันได้นะทายทายกันได้ตอนนี้ผมเปิดไปแล้ว อ่ากี่โลนะ สามสิบ สี่สิบโลอ่าก็จริงโหลดนะ เปิดยังไงก็ได้เซลล์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ตอนนี้ผมเปิดไปแล้วสี่สิบโลมา อันนี้คือสี่สิบห้านะครับ ขอมา มารอบนี้พอ ขอมานะ มา ได้โปรด ได้โปรดทองมาทองมาทองมาไม่มาไม่มาไม่มาอะไรเงี้ย โอ้ย แป๊บ สี่ดาวสองตัวก็โอเค หอกหอกขอหอก อย่างน้อยก็หอกสี่ดาวก็โอเค ผมไม่อยากไปสุ่มตู้สี่ตู้อาวุธน่ะ โอ้ยไปโดไปโดไปโด โอ้เจ๊ง เจ๊งเลยอ่ะทุกคน เจ๊งไปเลยอ่ะ โอ้โห เมื่อกี้สี่ห้าสิบหกสิบโล ไดโอน่าไดโอน่าขอไดโอน่า ไดโอน่าสองตัว เฮ้ยจะเงียบดิ โอ้โห เงียบไป โอ้โหดาบ ข้างแสงชัดๆมันข้างแสงอ่ะ พี่คอร์ดิสคอร์ดอุ้ยไม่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  มันมันจะทำให้ stream lag ไปนะ เมื่อกี้คลังแสงอ่ะทุกคน อันนี้คือ roll ที่เมื่อกี้ห้าสิบหกสิบ roll ที่เจ็ดสิบ roll ที่เจ็ดสิบครับ ไป มาไม่ ไม่มา โอเค โอ้โห เฮ้ยโอเคกีตาร์ กีตาร์ยังดีอีกสักตัวหนึ่งมา ม่วงอีกโอ้โห โอ้โห อ้าม เจ็บช้ำเหลือเกิน โอ้โหเจ็บมากทุกคน โอ้ยเจ็บเหลือเกิน แปดสิบโลก่อนจะออกฮะ มันน่าเกลียดเกินไปหรือเปล่า สอง สามสี่น่าเกลียดเกินอ่ะแปดสิบโลอ่ะ โอ้ น่าเกลียดไปแปดสิบโลอ่ะ ไม่ถ้ายังไม่มาไม่รู้จะพูดยังไงละ ชูโค้ดเปิดได้มาชูโค้ด อ่า เจ็ดสิบสองอ่าชูโค้ดเจ็ดสิบหนึ่งเออเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าเรียบร้อยครับชายไม่ใช่เซล อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง โอ้ยอีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งห้าดาวอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับ โอเคผม อ่ะสิบครั้งพอ ใจ เฮ้ยน้องไอเต็ม เป็นไงครับอาวุธครับ จบครับ เรียบร้อย โอเค โอเค